โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มตัวละครในเกม Stumble Guys นะครับทุกคนก็เป็นวงล้อฟรีนั่นเองนะครับต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนหรือแฟนได้ด้วยนะครับผมลุยกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยตัวละครของผมเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตัวละครแต่ละตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับก็กดตรงเพชรสีเขียวนะแล้วก็มาคำว่าข้อเสนอตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาสุ่มฟรีตรงวงล้อนำโชคหนึ่งทีไปลุยกัน let's go มาครับตัวแรกที่เราได้เนี่ยก็เป็นตัวละครขั้นสุดยอดนะครับถามว่าตัวละครเนี่ยมีผลต่อการเล่นไหมนะครับทุกคนก็นิดนึงนะครับนิดนึงมั้งทุกคนก็ประมาณนี้นะเป็นตัวละคร เอ็น วาย เอ็กซ์ มานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการไปสวมใส่กันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการไปสุ่มกันต่อเลยนะครับถามว่าสุ่มต่อได้ไหมได้นะครับทุกคนแต่ต้องวิดีโอดูวิดีโอนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลย let's go มานะครับทุกคนตัวที่สองก็เป็นขั้นหายากนะครับชื่อตัวละครอะไรผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะทุกคนกลัวอ่านไปจะผิดนะครับไปก็เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวที่สามกันเลยนะครับ let's go มาดิทุกคนรอบที่ห้าก็ได้เจ้าตัวเอเลี่ยนส้มมานะครับก็ Orange Martian นะทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนที่ผมสุ่มไปก็เวลาสุ่มเนี่ยก็หมดไปแล้วนะครับก็ต้องรอพรุ่งนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวที่เราสุ่มมาเนี่ยจะได้เป็นตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่เห็นไหมหมดแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้ผมได้รวมๆมาทั้งหมดก็สามตัวนะครับทุกคนก็ได้ตัว N เอ็น วาย เอ็กซ์ หรือเปล่าอ่ะ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะทุกคนแล้วก็เจ้าตัวเหมือนพ่อมดแล้วก็เอเลี่ยนนะทุกคนก็จะประมาณนี้ทุกคนดูดูไปดูมามันน่ารักอยู่นะคนดูผมชอบอ่ะแต่ผมอยากได้ตัวไก่มากกว่านะแต่มันสุ่มโอกาสออกยากมากนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็สามารถโหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store เลยนะทุกคนใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย